ชื่อรายการเลย
เอายัง
เออถ่ายเลย เอาไม่รู้เดี๋ยวกูก่อน อ่ะ <laughs> เฮ้ยจะขึ้นไงวะโอ้สวัสดีครับ จังเลยเดี๋ยวเอาใหม่อย่าเพิ่งยังไม่ได้ feel วางข้าวต้มมา ดีดีดีครบครบวางวางวาง สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เคารพรัก <laughs> วันนี้เนื่องใน
วันเกิดผม
คลิป เนื่องในวันเกิดผม ผมเลยจะถ่ายคลิป เป็น title ของรายการของเราก่อนที่จะมีรายการจริง วันนี้เราก็ ทำการไว้อะไรไว้อะไรให้กับคุณสตีฟจ็อบส์ไหม
วันเกิดผม
มึงจะไว้อะไรให้กูทำเหี้ยอะไรวันเกิดกูยังไม่ตายนี่ไว้อะไรให้สตีฟจ็อบส์เรามีแอปเปิล
แอปเปิล
ข้าวต้มมัด
เอ้าแอปเปิลนี่สตีฟจ็อบส์เป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกเหรอครับ
ไม่ใช่อันนั้นอะไรนะ
ไอแซคนิวตัน
ไม่ใช่ อะไรนะ กาลิเลโอ
กาลิเลโอ ไปไกลละ
โอลาน
เหรอเอาไม่ใช่อะคิมิดีสเหรอ
โอ้ย
คนละเรื่องก็มีเทียนเอ๊ะปีนี้กูอายุ16ทำไมปักเทียน โอ้ยเทียนโคตรสวยเลย
ประหยัดครับ
ดูเค้กครับเค้กเค้ก
เค้กสุดยอดมาก
มีข้าวต้มมัดด้วย
มีโค้ก เนี่ยเลี้ยง
อ๋อใจเย็นใจเย็น
หมดแล้วหมดแล้วขวดนี้หมดแล้วปึ๊บ แล้วเราจะมาเป่าเทียนกัน
เอาเราต้องร้องเพลงก่อนไหมครับ
ร้องเพลงวันเกิดก่อนดิ
ร้องครับ อ๋อร้อง
เอาละขึ้นขึ้น
เอาหนึ่งสองสามิ
มาจะเก ดชิงมาเกิด
ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วครับ
เอาละครับ
เอา Happy birthday to you
Day to you oh oh
Happy birthday to you
birthday to you oh oh happy birthday happy birthday happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่กินแล้ว กินคนเดียวนะเอก
แก้ว
เอามึงไม่กินไม่ได้
สัตว์แม่งเป่าใส่แก้วกู
อุ้ยมึงต้องกินเป็นเพื่อนกู
เดี๋ยวไว้ก็กินหลังรายการแล้ว
ไม่ กินแม่งกินเดี๋ยวนี้เออเหี้ยเพื่อนรักกันโอ้กินกินมึงกินก่อนเลยเดี๋ยวกูกินทีหลัง
ไงที่ตัด
เอาเลย
ตัดเค้กด้วย
โอ้โห เฮ้ย แล้วก็ไปตักน้ำแข็งอีก
ไม่เป็นไร เฮ้ยมี3คน กิน
มีไส้ด้วย
เออกิน
ไม่
เอาอันนี้แล้วกัน
ไม่
โหยังเย็นอยู่เลย
อย่าให้มันร้อนว่ะ ตลกไหลตลกไปแล้ว เออเอามึงแดก มึงถ่ายแดกด้วยเร็ว
กูด้วยเหรอ
เออ
กูไม่เกี่ยว
ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย เหลือมือที่อะไรไม่สกปรกไม่ไหม กินเข้าไป
มันจะล้างให้เขาไหมเนี่ย
ไม่เดียวก็ได้ เดียว กูเอาไส้เยอะสุด
เอาน้ำมา อดกินแล้วคอแห้ง
มึงก็ปวดขี้เลย
ยังไม่จบ กดยังไงนี่วะ